สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าหนึ่งศูนย์ กับ รีวิว ไอ ดี เก้า เดือน เก้า เดือนกับ สอง วัน ลืมเบิ่งวันที่ <laughs> กับพลัง สิบสี่ล้านห้าแสน สายที่เกือบฟรี <laughs> บ่มีดอกสายฟรี สายที่เกือบฟรี เติมไปจักบาทวะ ไอดีนี่ ตูมเข้าไป สี่ร้อย สี่ร้อย โอ้ ห้าสี่ยี่สิบ สองพันสาม สองพันสี่ สองพันเจ็ด สองพันสามร้อยห้าสิบบาท เติมไปอีหยังแน่วะ เติมเอา อันนี้เนาะ เติมเอา อัศวินจักรกล แล้วก็ support เออ support สองตัว support สองอัน แต่ว่า support โพลิบัสเนี่ยข้อยเติมสามร้อย อันนี้ โอ้ย โพลิบัสอันไหน อันนี้เนี่ยก็ ของไอ้ อะตอมิกซามูไร อะตอมิกฟาดฟัน นี่ อันนี้ก็ อันนี้กำลังเฮ็ดโพลิบัสที่ขึ้นเป็นอันนี้ ก็สิให้มันเป็นไอ้ เดี๋ยวขึ้นมาเป็นกรอบแดงหนึ่ง หนึ่งขีด ก็สิมีประมาณนี้ เฮ็ดที่เป็นกรอบแดงมีอยู่สี่ตัว ตัวอื่นบ่ได้เฮ็ด อันนี้ก็ถ้าปั้นไว้ถ้า ปั้นถ่าย ปั้นถ่าล่างเอเดอาบวก แต่ว่าของก็บ่มีดอก ของ เอเดอาบวกก็สิ ปั้นไว้ท่า จัดทีมก็สิเป็นประมาณนี้ จัดทีม คันแม่นไอ้ คันแม่นอันนั้นมาเนาะ คันแม่นอันนั้นข้อย ข้อยก็สิได้เอาอะตอมิกใส่นี่ เอาอุ้มใส่นี่ อะตอมิก สิเป็น อะตอมิก แต่ว่ามันย้านมันได้สองดาว คือบ่แม่นสิได้สามดาวอยู่ละมั้ง เพราะว่าของข้อยมีอันนี้อยู่ ของข้อยมีเศษฮีโร่อยู่ เศษฮีโร่แปดสิบเอ็ดอัน น่า น่า น่าจะได้อยู่สี่ดาว ได้อยู่ดอกสี่ดาวนี่ แต่ว่าห้าดาวบ่แน่วะ เพราะว่า ตอนนี้มีเศษอะตอมิกเท่าใดวะ เศษอะตอมิกอยู่ไสวะ เบิ่งชิ้นส่วนเนาะ แล้วก็มีมีอยู่หกอัน <laughs> มีอยู่หกอันก็สิได้ คันเสร็จภารกิจก็สิน่าจะได้อยู่ประมาณจักสาม จักสามดาวแม่นบ่แล้วก็สิเอาแปดสิบเศษนั่นไปเฮ็ดสี่ดาวได้อยู่เพราะว่ามันใส่ มันใส่อยู่หกสิบอัน เพราะว่าสิบสองห้าเป็นหกสิบเออหกสิบ ก็สิได้อยู่ สี่ดาว บ่ฮอดห้าดาวก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าตอนนี้ก็มี สี่มีแต่ตัวสี่ดาว แล้วก็ตอนนี้โกลิบาส โกลิบาสตัวแบกข้อยเดะนี่ <laughs> อีกโดนกว่าสิห้าดาว นี่มีสิบมีมีมีสิบสี่เศษ แต่ว่าโซนนี้ข้อยเฮ็ดให้เฮ็ดไอ้เฮ็ดห้าก็ได้ห้าดาวก็ได้เดะโซนนี้ห้าดาวได้เดะแต่ข้อยก็บ่เฮ็ดเนาะนี่ ไปท่าหาน้องในกิลด์ส่งให้ แล้วก็มี นี่อัศวินจักรกล แต่ว่าเซิร์ฟนี่ข้อข้อน้อยเดะข้อไอ้ข้อบ่มีคือห้าศูนย์ห้า ห้าศูนย์ห้าข้อยมีข้อปู่บอมกับอัศวินจักรกลเนาะ แล้วก็มาตั้งแต่เข้ามาอยู่ในกิลด์ อยู่ในกิลด์ไอ้นี่โซนรูมเนาะ กิลด์โซนรูมเสร็จแล้ววะ ก็พลังขึ้นมาหลายอยู่เดะ แต่กี้ข้อยข้อยข้อยเข้ามาอยู่ตอนหั้นมันเท่าไหร่วะมันหกล้านมั้ง หกล้านมาก็มีน้องในกิลด์หั้นล่ะบอก เฮ็ดเพิ่มพลังหม้องหั้นหม้องนี้เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ ก็เบิดแล้ว บ่มีหยัง นี่ก็ใส่ไอ้คันแม่นใส่กรอบนี่ก็พลังขึ้นหลายอยู่เดะพลังนี่ ถ้ามีกรอบใส่นี่ หาจากมื้อนี้ก็ นี่ห้าร้อย เบิดละของข้อยก็เลย <laughs> มันก็ขึ้นได้อยู่ ก็ นี่ทะเลลึก ตอนแรกข้อยอยู่ห้าหนึ่งห้าเนาะห้าหนึ่งห้า ห้าศูนย์ห้า ห้าศูนย์ห้ามันบ่มีตัวเอเดดาบวกเนาะ ที่ได้มันก็เป็นอะคออัศวินจักรกลมันบ่มีดาเมจบัดนี้ แล้วก็ข้อยก็มีแท่งท็อปอยู่ห้าหนึ่งห้า แล้วก็มาห้า ห้าหนึ่งศูนย์ข้อยก็มีทะเลลึกตอนนั้น ข้อยก็เลยเล่นหม้องหั้นหม้องนี้ไปเบิ่งไปเบิ่งมาก็คือเบิ่งแล้วว่าทะเลลึกมันดีกว่าข้อยก็เลยมาเล่นห้าหนึ่งศูนย์ เล่นมาแต่พู้นเลยห้า ห้าหนึ่งศูนย์บัดนี้ แต่ว่าก็เบาเบาเดะของข้อยก็ดะทะเลลึกข้อยก็ดะ ค่อยขนาดทะเลลึกข้อย ใส่ผิดอันบ่วะ ต้องใส่พลังโจมตีวะ พลังหน่อยก็ช่าง ต้องใส่พลังโจมตี เมื่อถูกโจมตีต้านทานทะลุสิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ยังพันได้เวลหาอยู่ โอ้อีกโดน ก็สิประมาณนี้เนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็เพราะว่ามันต้องเป็นตัว เอส บวก มันค่อยสิมี damage แต่ตอนนี้ก็เอาใส่นี่ไปก่อน นี่ จัดตัวสิจัดอยู่จั่งซี้เนาะ ปกติ นี่จั่งซี้ ปกติเขาเลยเดะ แต่ว่าข้อยเอา ข้อยเอานั่นไปลอง เอาไอ้ <laughs> อันนี้ เอาไอ้ กดไอ้ เอาอัศวินจักรกลมายืนหน้าไอ้ อันนี้ข้อย <laughs> ข้อยอยากหัว ถึกขนาด มันไอ้ เพราะไอ้ เพราะว่าโกริบามันเพิ่มเม็ดเจมให้อัศวินจักรกลเนาะ อัศวินจักรกลข้อยบัดมีแต่ เอช พี บัดนี้
情報すべて吐いて楽にし
อืม ได้ เอช พี คันมีแต่ก็ใช้ความเร็วอยู่ตอนนี้ มันมี เอช พี เปอร์เซ็นต์ก็มี มีอยู่เดะแต่หากบ่ได้ใส่ มีเบิดเลย สามอัน แต่ว่ามันช้านี่นะ แล้วข้อยก็มา มาตัดอันนั้นก่อน เอช พี เปอร์เซ็นต์ <laughs> กองเอเล่กระสอบทรายเนาะ อันนี้ก็กองเอเล่ อันนี้ก็สามอัน
俺は強者しか
เหลือก็ แต่ว่าที่หลายก็แม่นอันนี้เด้อ ไอ้โจมตีความเร็วนี่ มีไสแหน่วะ นี่ นี่ สองอันนะ พู้นนะ โจมตีความเร็ว แต่ว่าไอ้ แต่ว่ามันก็มีแต่สองอันนี้เดะ มีแต่เกิบกับไอ้ อิหยังเกาะ มีแต่เกิบกับหมวก เกิบกับหมวก มีอยู่สองอย่างหั้นล่ะความเร็วนี่ อันนี้ก็เก้าสิบละ ตีบวกได้ ตีบวกอันนั้นได้ แต่ว่าก็บ่มีหยัง ของแดง สามดาวเขาสิเปิดอันนี้ สามดาวโจมตี โจมตีหมู่เพิ่ม damage สามเปอร์เซ็นต์ โจมตีหมู่ นี่ก็สามดาว โจมตีเดี่ยวนี่ก็สิใส่ให้ อันนี้ก็สิใส่ให้ทะเลลึก โจมตีเดี่ยว เพิ่ม damage สามเปอร์เซ็นต์ ใส่ให้ทะเลลึกดีอันนี้ บ่มีละสมบูรณ์นี่
この俺にでかい態度さえ取らなかった。
สิมีตัวนี้ บ่มีออฟเสริมตัวนี้
せばよかった。
นี่ก็โจมตีความเร็ว พลังไฟนี่ ต้องหาพลังไฟอีก สามอัน หาพลังไฟอีกสามอัน มีหนึ่ง สอง
あなた深いです。
สาม สี่ ห้า หก หกอัน แล้วก็เจ็ด ตอนนี้สิ สิ สิได้อยู่เจ็ดอัน แล้วก็เขาว่าเขาอยู่มี มีอันนี้อยู่ อันนี้มีเก้าเนาะ เจ็ดอันเพราะว่าเขามีนี่ดิ เซตนินจาอันหนึ่ง นี่ก็เซตนินจาเนาะ แปดสิบ สิบสี่ คอพระกีริวอัศวินสิเฮ็ดเป็นเวลสี่ได้แล้ว <laughs> สายอยู่เด้ข่อยก็เลย โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ กับ การ ไอ ดี ไอ ดี เก้า เดือน สอง วัน ไปแล้วครับ